สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรากำลังมาเล่นเกี่ยวกับไฟฟ้าของ Fidget Spinner แบบนี้ครับ ถ้าคุณไม่มี Fidget Spinner แบบนี้ที่เปิดไฟได้ครับ คุณก็ไปซื้อที่สาทรแถวแถวโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมครับ อยู่ที่สาตรงทอตรงซอยสาทร สิบเอ็ด ครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกี่ยวกับไฟฟ้าครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะนี่ออกมา แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ออกครับ ถ้าคุณไม่มีเล็บก็จะเปิดยากมากเลยนะครับ เปิดมาเราจะเห็นอย่างนี้ครับ มันต้องเข้ากล้องให้มันเห็นชัดๆหน่อยครับ แต่ก็นี่ iPhone ห้า ครับ จึงอาจจะไม่ค่อยสวยขนาดไหนครับ ไม่ค่อยสวยเท่า iPad หรืออะไรครับ แต่ก็ iPad ผมห่วย โอเค เราจะต้องมีของพวกนี้ครับ เมื่อเรามีเสร็จ เราก็ต้องเอาคลิปหนีบกระดาษพวกนี้ มาจับตรงที่มันเป็นไฟฟ้าครับ ดูนะครับ แต่ต้องจับให้ถูกต้องครับ มันจะจู่ๆก็เปิดไฟครับ ผมไม่กดปุ่มนะครับ ผมไม่โกงนะครับ มันแค่ลื่นๆจึงผมทำไม่ค่อยได้ครับ เพราะผมทำบนผ้าอยู่ เห็นไหมครับ จู่ๆก็ปิดเปิดเลยครับ นี่คือทำไมมันประหลาดครับ ไฟฟ้าโลกนี้ประหลาด แต่แบบนี้มันช็อกคุณไม่ได้ครับ นี่คือทำไมผมไม่ใช้ถุงมือครับ โอเค วันนี้เรารู้วิธีการเล่นกับไฟฟ้าของ Fidget Spinner แบบนี้ครับ วันนี้เราก็จบกันแล้วครับ คุณต้องลองไปทำนะครับ แล้วก็ subscribe และกดไลค์ด้วยครับ